มวลชน หรือรัฐบาลของต่างประเทศ หรือกระทั่งเป็นตัวกำหนดแนวทางการต่อสู้ ขณะนี้ชัดว่า รัฐธรรมนูญยังอยู่ ผู้สื่อข่าวที่มากันเยอะเพราะว่าที่สถานีไม่มีงานทำนะฮะ
<laughs> ท่ามกลางกระแสข่าวเรื่องการประกาศใช้กฎอัยการศึก ได้มีการเน้นย้ำ จากโทรทัศน์ที่เป็นแม่ข่าย ในการถ่ายทอดการประกาศใช้กฎอัยการศึก คือช่อง 5 ระบุชัดเจนว่า ไม่ใช่เป็นการปฏิวัติรัฐประหาร เป็นเพียงแค่การประกาศใช้กฎอัยการศึกเท่านั้น ผมเรียนไปยัง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพียงแค่ต้องการให้บ้านเมืองเกิดความสงบ ไม่ยากนะ ก็ให้ยึดหลัก การของระบอบประชาธิปไตย ทำการตกลงให้สัตยาบันกันว่า พรรคการเมืองต่างๆและกลุ่มมวลชนต่างๆจะเดินหน้าสู่กระบวนการเลือกตั้ง ถ้ายังไม่พร้อม ก็ให้ทำประชามติ ให้ประชาชนตัดสินใจว่า คนไทยจะเลือกการเลือกตั้ง หรือไม่เลือกการเลือกตั้ง แล้วทุกฝ่ายก็จะยอมรับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมเรียนไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า ประเทศนี้ ยังปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ประชาชนต้องมีสิทธิเสรีภาพ ในการพูดคิดเขียนอ่าน การปิด การรับรู้นั้นไม่ได้เป็นผลดี เพราะยิ่งปิดการรับรู้เนี่ยนะครับ การปล่อยข่าวลือ แล้วการสร้างสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจนั้น ยิ่งน่าจะเกิดสภาพความห่วงใย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ภารกิจของพลเอกประยุทธ์ ถ้าเป็นไปตามที่ประกาศ ก็สามารถดำเนินการได้โดยเร็วที่สุด ถ้าหลักการดำเนินการได้โดยทันที คือการให้ประเทศไทยเดินหน้าตามรัฐธรรมนูญตามระบอบประชาธิปไตยไป แต่ถ้านอกเหนือจากสิ่งนี้ ผมเตือนเลยไว้ว่า สิ่งที่พลเอกประยุทธ์มาแก้ไขปัญหาวิกฤตนั้น มันจะกลายเป็นการสร้างวิกฤตใหม่ และใหญ่กว่าให้เกิดขึ้นในประเทศไทย ดังนั้นเนี่ยนะครับ คนเสื้อแดงและนปช.แดงทั้งแผ่นดิน เราจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และ นะครับ ยืนยันว่า ถ้ามีการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยเมื่อใด หรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากระทำเกินกว่าการประกาศใช้กฎอัยการศึกนั่นก้าวข้ามไปถึงการรัฐประหาร หรือการล้มล้างรัฐธรรมนูญหรือไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ คนเสื้อแดงก็ไม่มีทางเลือกอย่างอื่น เพราะนี่เป็นองค์กรประชาธิปไตย มีหน้าที่รักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตย และเราจะต่อสู้กันให้ถึงที่สุด แต่ถ้าทุกอย่างคลี่คลายด้วยระบอบประชาธิปไตย เราก็พร้อมจะยุติแต่ภายใต้กติกาที่เป็นประชาธิปไตยเท่านั้นขอบพระคุณ